ลองตำน้ำพริกปูดูเด้อว่ามันจะอร่อยไหมน้ำพริกปูปูนา จ้าน้ำพริกปูนาจะลองตำดู เพิ่มอย่างนั้นเราจะทำน้ำพริกปู ทีนี้เราก็ใส่น้ำนะจ๊ะ ตำปูเสร็จเราก็ใส่น้ำแล้วก็มากรองเลยจ้า นี่จ้ะ ได้น้ำปูแล้วด้วยจ้ะ กรองน้ำปูใส่เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มลวกกันเลยนะไปต้มก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะต้มเสร็จแล้ว จะต้มน้ำปูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำพริกกันเลย มาจ้าวิธีทำกันเลยผงชูรส ใส่ผงชูรส พริกป่น น้ำปลา ใส่หอม หอมแดงผักชี พริกซอย นี่จ้ะ ลาบแบบขลุกขลิ หน่อยๆย่อมๆมันก็แซ่บคือกันละ เห็นบ่โอ้ย แซ่บแล้ว จะใส่บักนาวด้วยจ้ะมะนาวเอาหน่อยๆข้าวคั่ว ข้าวคั่วหอมๆ เสร็จแล้วจ้า ลาบปูน้ำเยอะๆตำน้ำพริกกะปิจ้า ตำน้ำพริกกะปิแซ่บๆจ้า
นอนนั้นสองคนนอนตรงนั้นสองคน